ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทำล้อแรนะครับ แบบไม่ใช้ จี จี นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีเงินนะครับ เยอะมากๆนะครับ ผมก็เตรียมไว้ ห้าสิบ ล้านนะครับ รถที่ผมจะมาทำนะครับ ก็จะเป็น Audi อาร์ แปด นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Audi อาร์ แปด นะครับ เป็น วี แปด นะครับ Audi อาร์ แปด วี แปด นะครับ ดูจากไฟหน้านะครับ ก็จะมี สอง คันนะครับ อาร์ แปด นะครับ จะมี วี แปด กับ วี สิบ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ New Car นะครับผม แล้วก็เลือกรถที่เราจะทำนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับ Audi อาร์ แปด นะครับ ก็เลือกมาแล้วนะครับ แต่ว่าล้อยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็กดกากบาทขายทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ไปซื้อใหม่นะครับ ก็ยังไม่ใช่ล้อที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดกากบาทด้านล่างนะครับ ข้างๆดาวนะครับ ขายทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ไปซื้อใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อแรนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มันมีขายแล้วนะครับ ก็ขายทิ้งไปนะครับ ยังไม่ใช่ที่ต้องการนะครับ ก็ซื้อมาใหม่นะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ ก็ขายทิ้งไปนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ล้อที่ต้องการนะครับ ล้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเร่งความเร็วคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะสุ่มไปจนกว่าจะเจอล้อที่ต้องการนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจาก ห้าสิบ ล้านจะเหลือกี่บาทนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าล้อแรนะครับ ก็หายากนิดนึงนะครับผม สำหรับใครที่จะทำนี่ก็ต้องเตรียมดวงเตรียมตังมาเลยนะครับ ดวงต้องดีด้วยนะครับผม นี่ก็สุ่มไป จะ ยี่สิบห้า ล้านแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ล้านแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าไปท้อนะครับ เตรียมตังไว้เยอะๆครับ พกดวงมาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ห้าสิบ ล้านนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ไม่เจอสักทีนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ ล้อแรนะครับ ล้อนี้นะครับผม ก็หมดไปเกือบ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่ สิบสี่ ล้านเองนะครับ อันนี้นะครับ ล้อแรนะครับผม ก็ไปทำตามกันได้นะครับ เตรียมตังค์ไว้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ